สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ลูกสาวเลิกเรียนเร็ว เพิ่นก็เลยให้มารับอยู่อันนี้สวเกนจ้า สวยบ่จ้า ดอกไม้ ดอกไม้ยามมื้อแลง หลังบ้านแม่เอ็มม่า เฮ็ดสวนอยู่น้อยหนึ่งก็เลย ว่าจะไม่ทำคลิปนะ วันนี้เหนื่อย ก็เลยว่า เออ เห็นดอกไม้มันบาน ทำสวนอัน ว่าจะไม่ทำคลิป ทำสวนหน่อยหนึ่ง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยเห็นดอกไม้มันบาน เพราะว่าต้องรีบถ่ายไว้เก็บไว้ดูมั่งอะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นบ่ อันนี้เป็นที่ของอันคุณสาจ้ะ หรืออาจจะเป็นที่ของแม่เอ็มม่านำก็บ่รู้ กับเพื่อนบ้านก็จะประมาณนี้จ้ะ เนี่ย อันนี้เขาเพิ่งวัดกันใหม่ตอนปีที่แล้วเนี่ย บอกก่อนปีใหม่เนี่ย คุณสาเพิ่นเป็นคนจ่ายเอง จ่ายค่าวัดที่ก็เหมือนเมืองไทยบ้านเรานั่นแหละพี่น้อง ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าที่ของเราเขตแดนตรงไหนถึงตรงไหน สมมุติว่าตรงนั้นเป็นสองเจ้าหรือสามเจ้าของมันบ่ แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งที่อยากรู้ว่าจริงๆแล้ว ตั้งแต่พ่อแต่แม่เราเขตแดนอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย ก็จะต้องจ่ายเองเหมือนตรงเนี้ย มันพ่อเอ็มม่าแล้วก็อยากรู้นะว่าเขตแดนจริงๆเรารู้อยู่ แต่ว่าอยากให้เป็นแบบพยานเป็นหลักฐานจริงๆว่าเออใช่นะ เขาก็เลยพูดกับเพื่อนบ้านนี่แหละว่าฉันจะให้มาดู ให้คนที่ในอย่างเงี้ย ในเกี่ยวกับว่าเขาเกี่ยวกับพวกที่ดินนะพี่น้องมาเบิง เออ ก็มีสามเจ้า มีเจ้าเพื่อนบ้านแล้วก็อีกหนึ่งเป็นญาติกันจ้ะ ก็มาเบิงกับคุณสา แต่ว่าแม่เอ็มม่าบ่ได้มาเบิงกับเพิ่นดอก เพิ่นก็เลย มันก็เลยเป็นหลักไม้นี่ เดี๋ยวก็จะถาม อุ้ย อยู่ถึงต่างประเทศทำไมหลักแดนหลักเขตมันเป็นไม้ บ่แม่นเด้อจ้ะ มันก็เป็นเหล็ก เหล็กทิ่มลงดินอยู่ทางพุ้น แต่ว่าตรงนี้คุณสาก็เลยเอาไม้ยาวๆมาวางไว้ก่อน ปีนี้แม่เอ็มม่าอาจจะปลูกผักมันถึงตรงนี้เลยเนี่ย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ตัดหญ้าของเขาขึ้นมาข้างบนตรงนี้เนาะ เออ คือเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขตแดนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้หรอก ทีนี้คุณสาเพิ่นก็เลยให้เขาเจ้ามาเฮ็ดใหม่ก็เลยได้ตกลง ตรงนี้ก็เป็นที่ของแม่เอ็มม่า ถ้าเกิดว่าตรงนี้ถ้าตากว่าซั่น ถ้าปลูกผักจะดีมากๆพี่น้อง เพราะว่ามันได้รับพระอาทิตย์โดยตรงตอนเช้าน่ะ ถ้าดอกไม้ไม่เอา ดอกไม้ก็คือแม่เอ็มม่าปลูกเยอะแล้วทางด้านหน้าเนาะ ดอกไม้ตรงนี้ก็สวย ดอกอันโพลุสเคียลิลลี่นั่นน่ะ สีเหลือง สีม่วง ไม่รู้ดอกอะไรจำชื่อไม่ได้ อันนี้เป็นพิงกี้จ้ะ เป็นสัตว์กระต่ายที่รักมาก แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งตรงนั้นจ้ะ <laughs> ที่ปลูกดอกไม้ให้เพิ่น กำลังขึ้นอยู่ดอกอย่างน้อยจำบ่ได้ปลูก ลืม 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 พี่น้อง เว้าดัง นั่นนั่นนั่น ห้องนอนแม่มา คุณสา คุณสานอนอยู่ เพราะว่าเขาจะเข้ากลางคืน เดี๋ยว 3 ทุ่มแล้วก็ตื่น 3 ทุ่มครึ่งก็ไปเฮ็ดงาน ลืมข่าวเว้าดัง มันเป็นผัวด่าแล้วบ่เนาะ โอ้ยขึ้นมาจากเนินเมื่อกี้กับเมอยพี่น้องเถาแล้ว นี่ไง ดอกไม้แม่มาที่เอามาจาก ไปหาป่ากระเทียมปีกาย เมื่อวานนี่ไปหากระเทียมกับไปน้อยเนาะ นี่ดอกไม้ป่าที่แม่เอ็มมาว่าเอามานะสวยได้พี่น้องเห็นบ่ เห็นมันสวยก็เอามา อันนี้ใบกระเทียมกำลังโต กระเทียมโทนโอ้บ่เป็นกระเทียมโทนกระเทียมจีนนี่แหละนี่ไง ใบกระเทียมป่านะต้นกระเทียมป่ากำลังงามเลย เมื่อวานเอามากับขั้นสมแล้วเนี่ย สวยๆเอามาปลูกเพราะไว้เบิ่งแล้วกับเวลาเขาอยากกินแบบ ก็ตำบักหุ่งสดๆใหม่ๆนะพี่น้องก็กินได้เลยนะนี่ บ่ได้เอามาเยอะเด้อ ไทยนอร์เวย์อย่ามาว่าแม่เอ็มม่านะ ถ้าเข้ามาดูอ่ะ <laughs> ไม่ได้เอามาเยอะ ให้ชมสวนมันก่อน <laughs> พาชมสวนยังมาเลี้ยงนะจ๊ะเดี๋ยวเจ้าหน่อยสิไปรับเอ็มม่าแล้ว ว่าเอ็มม่าอัน ไปเล่นโรงเรียนเขามีแข่งบอลกัน แข่งบอลแบบว่าแม่นบอลใหญ่คืออยู่มุนเดิมมันนั่นหรอกจ้ะ บอลแบบ ธรรมดานี่แหละ จากในเมืองมุนเดิมมาแข่งกันกับเอเนสวเกน เนี่ยเริ่มบานแล้ว อันนี้ก็ เห็นไหมพี่น้องดอกไม้เหลืองเมื่อกี้มันเหลืองคนละแบบนะ คือสีเหลืองเข้ม แล้วดอกมันจะเป็นขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยฝอยๆสวยคนละแบบ สวยเห็นปะอันนี้ก็เป็นสมบัติแม่ย่า เขาเดสมอเล่และแม่ย่าก็ไม่เอาไปด้วย เนี่ย แม่มาก็มาทนุถนอมใส่ปุ๋ยใส่อะไร สวยมาก อันนั้นก็กำลังจะบาน อันนั้นก็คนละพันได้พี่น้องคนละพัน เห็นว่ามันบานยังไม่เหมือนกัน เมื่อกี้ก็เก็บแถวนี้แหละบ้านได้เบิดคัก เก็บต้นไม้ใบไม้ที่มันแห้งๆนะ จะเอาไปทิ้ง เผาตอนนี้ยังไม่ได้เด้อพี่น้อง ไม่ใช่คุณอยากเผาขยะ หรือไม่ใช่ขยะแต่เป็นใบไม้ คุณจะเผาตอนไหนก็ไม่ได้นะ ต้องรอวันว่า ช่วงไหนเผาได้ไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าเขาแจ้งตำรวจเราก็อาจจะโดนปรับเงินหนักน้อยก็แล้วแต่มั้งคิดว่า เนี่ยจะทำตรงนี้แหละให้เสร็จ เพราะมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วก็คือแม่อาม่าจะเปลี่ยนน้ำเด้อ จะเปลี่ยนน้ำมาออกแล้วก็จะใส่น้ำ ที่สะอาดสดใสใสติ่งลิงโดดลงไปเพียงบักแอลนะตรงเนี้ย แล้วก็จะเปิดน้ำพุพันล้าน <laughs> พี่แน่ทำไมไม่ให้แม่คุยคะ บีบแต่ป้าเข็มตกใจเลยอู้อีเลียทำไมกินน่าอร่อยจัง
เขาเฝ้ากลับบ้านไปเก็บของเขาว่า
ขอกินหน่อย
นั่งดีๆก็ห่างกินของในรถแม่
คุณ โอ้ย
รถกูให้แต่ล่างรถ
คุณ มันกินป๊อปคอร์นคุณโอ้ยคุณแม่ลูกสามพี่น้อง พี่แน่กำลังหัดขับรถเพราะว่าพี่แน่17 ปีอ๋อแบบคุณแม่ลูกสามหุ่นดีแล้วหนักแค่51 กิโลนะจ๊ะเขาก็เลยแบบแต่งตัวเหมือนวัยรุ่นคุณนะโอ้ยครอบครัวเป็นมีเงินนี่พี่น้องไอ้รถกระแพงเอามาจีนทะเบียนรถเอาขึ้นสูงกันเนอะพี่แน่นี่หัดขับรถได้นานแล้วเพราะว่าอยู่ที่นอร์เวย์ก็16 ปีหัดขับได้แล้วเนาะตั้งแต่16 ปีหัดขับรถได้แล้วรถใหญ่เนี่ยรถยังบัดนี้หันเพิ่น17 ปีกลัวแล้วบอกว่าเพิ่นก็หัดตั้งแต่16 ปีกลัวแต่ว่าทำใบขับขี่ได้18 ปี แต่ว่าพี่อ้วนนี่เริ่มหัดเพราะว่าพี่อ้วนเพิ่ง16 ปีกว่ามื้อนั้นมันก็เห็นถอยอยู่ในบักโดนน้ำเพิ่นมาก็พอเพิ่นแม่มากว่าว่าผู้ใดมันคือถอยรถหล่นมาเบิ่งเลยแม่หลานพี่อ้วนลูกคนที่สองของไอ้น้อย แต่คนนี้เริ่มไข้แน่แล้ว คนเนี่ยเพราะว่าฮัดตั้งแต่16 ปีกว่าแล้ว อันนี้แม่เอม่าฝากซื้อของนะจ๊ะซื้อขนมซื้ออะไร อันนี้ไม่ใช่แม่เอม่าเป็นคอแอลกอฮอล์นะจ๊ะก็คือ อันนี้ซื้อตามพี่พาช่องของพี่พาที่อยู่นอร์เวย์นะจ๊ะเขาว่าตาแมวมันอร่อยว่าสันไว้ เออ ส่วนอันนี้เพื่อนซื้อมาเพื่อนเคยซื้อมาให้วันคริสต์มาสนี่แล้วกินแล้วมันโอเค ก็เลยซื้อมาอีกบันนีหันที่จริงแม่เอม่าบ่ได้ซื้อหลายใช่ไหมปกติก็จะซื้อนานซื้อทีละขวด พอดีไอ้น้อยเขาพอเขาสะสมช่อยนะพี่น้องก็เลยให้มันซื้อหลายๆเอาบัตรไอ้น้อยซื้อเดี๋ยวจะได้วิบคืน นี่ไปรับเอ็มม่าคนเด้อบัดทีนี้นะ เติมน้ำมันอีกแล้วจ้าวันนี้500ก็ไม่ถูกเท่าไหร่หรอกแต่ก็โอเคอยู่ราคาลิตรละ21 20จ้ะของแม่เอ็มมาน้ำมันเบนซินเนาะบรีฟรีเนี่ยก็คือดีเซลอันนี้20ถูกกว่า20 45เนี่ย มารับเอ็มม่า เอ็มม่ามาดู บอลเขาแข่งกันยุงเรียน หลังเลิกเรียนมนเดือกับอันเอ็นเนสวเกนมาซันแข่งกันเลยมารับเพิ่นสิกลับบ้าน โอ้ยหน่อยเดียวมาเป็นหยัง แม่มารับเอ็มม่าหน่อยเอ็มม่าหิวน้ำเร็วๆนะเพิ่นว่า มาเจอดินถูกจ้ะพี่น้อง เจอดินถูกก็เลยฟ้าวไปขนกลับบ้านจ้ะพี่น้อง ร้านค้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยอยู่ใกล้บ้านแม่เอ็มม่านี่แหละ ก็เลยถ้าเอาถุงกระสอบหนึ่งอ่ะ54.90ถ้าเอาสามกระสอบมันจะลดเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าลดนะจ๊ะพี่น้องแม่เอ็มม่าก็เลยจัดไปหกกระสอบ อยู่นี่เราเขาไม่มีพนักงานยกให้ด้วยจ้าเราต้องเป็นสตรีเป็นหญิงเหล็กจ้ะยกเอง มาซื้ออัน ดินไปปลูกดอกไม้ ไปส่งเอ็มม่าแล้ว กลับมาอีกมา มันลดราคาจ้ะเนี่ย สาม ถ้าเอาอันเดียวก็จะไม่ลดเอาสามอันลดแม่เอ็มม่าเอาหกจ้ะ ร้านเขาปิดเนี่ย ปิดพอดีมัน3 ทุ่ม ยังมีลูกค้าเข้าไปอีกอยู่ คันหนึ่งสองคัน ซื้อดินมาแล้วเราก็ มาหาหอยต่อจ้ะพี่น้องวาซีบอเฮ็ดคลิปมันละเมื่อย <laughs> หาหอยแล้วก็ไปหาใบกระเทียมป่าเนาะเมื่อยแต่ว่ามันกะจังได๋ได้ทายแล้วอ่ะก็เลยเฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดก็เลยวางสิแหละ3 ทุ่ม 10 นาทีเพราะว่าเมื่อกี้ไปร้านเขาปิดเนาะร้านขายของปิด10นาทีปิด3 ทุ่มแล้วตอนนี้3 ทุ่ม 10 นาทีน้ำทะเลขึ้นใกล้เต็มที่แล้ว มาดูว่าจะได้ไหมวันเนี้ย ได้บ่ได้กระยาดอกบ้ามาเล่นๆซื่อนี่แหละ อุปกรณ์วันเนี้ย ได้หอยอะไรก็เอาหอยจุ๊บหอยขมก็เอาจ้ะมื้อนี้ หอยจุ๊บหอยขมก็ได้เพราะว่า หอยแครงมันไม่มีแล้วพี่น้องหอยแครง ถ้าเราเอา อันนี้ เขี่ยดูตรงนี้ส่วนมากจะเป็นก้อนหินส่วนมากแก หอยแครงอยู่ทางพูน ก็เลยเอาหอยขมดีกว่านะจ๊ะ แอบแอบแอบนกกำลังจะกลับบ้านกลับช่อง แต่แม่เอ็มม่าเพิ่งมาลงทะเล ค่ำแล้วนกมันก็กลับบ้านไปหาครอบครัวเนาะ เธอจะมาท่วมกระเป๋าฉันอีกแล้วเหรอ น้ำจ้าน้ำ ตกใส่ มีหอยไหม หอยไหมตรงนี้โอ้มีอยู่มีอยู่ อันนี้ก็เก็บอย่างเร็วจ้ะย่านมันมืด ย่านมันมืดจ้ะพี่น้องย่านมันมืดอย่างเดียวเพราะว่าไม่ต้องกลัวน้ำทะเลมันขึ้นน้ำทะเลมันขึ้นแล้วหาหอยแครงไม่ได้แล้วก็หาหอยเสียบไม่ได้เราก็หาหอยขมนี่แหละจ้ะ บ้านแม่มากคนเมืองกาญเขาเรียกหอยจุ๊บด้วยจ้ะหอยจุ๊บหรือว่าหอยจูบรักก็จูบไม่รักก็จูบนะเวลาเขาแกงมันบอกเขาจะตัดก้นตัดตูดมันนะพี่น้องเวลาแกงเขาก็จุบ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 มันก็จะออกมาครับ ถึงเราไม่รักหอยหอยขมหอยจุ๊บเราก็ต้องจูบนะพี่น้องเพราะว่าถ้าไม่จูบมันก็ไม่ออกมา อย่างนี้มันบ่ล่ะเขาก็เลยเรียกว่ารักก็จูบไม่รักก็จูบหอยเนี่ยหอยชื่อหอยอะ <laughs> เอาแต่คนที่เรียกไปนะจ๊ะเนี่ยดึงออกมาสาลายนะมันอยู่ใต้สาหร่ายนั่นแหละ ใต้สาหร่ายใต้แหน่นั่นแหละจ้ะดึงลากออกมา ดึงลงมา พอแล้วล่ะพี่น้องนี่ คุกระดำหอยกระดำโอ้ยมันใครเห็น เอ้ย กลับแล้วกลับแล้ว3 ทุ่มครึ่งแล้วโทรไปหาคุณสามเมื่อกี้นี่ว่าเธอไปทำงานยังฉันถึงที่ทำงานแล้วสัน ออกจากบ้าน3 ทุ่มครึ่งเนาะถึงที่ทำงานก็ประมาณ10 นาที 3 ทุ่ม 40กลับแล้วจ้าไปเจอกันที่บ้านเด้อ กลับมาถึงบ้านแล้วหอยก็ไม่ได้ต้มจะหอยขมแล้วค่อยต้มวันหลังวันนี้ไม่ไหวเหนื่อย กลับมาถึงบ้านก็มายกดินลงก่อนนะจ้า ยกตอนมันมืดนี่แหละใช้ไฟฉายเอา คุณสาไม่อยู่คุณสาไปทำงานแล้วก็ต้องยกดินเองจ้ะ เราจะได้หลับนอนแต่ละวันชีวิตแม่บ้านพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว6กระสอบ รอการปลูกเดี๋ยวจะเด้อเดี๋ยวจะต้องซื้อดอกไม้มาปลูก ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าบ๊ายบาย